สวัสดีครับ พบกับรายการลองของ by The Guitar Mag นะฮะกับผมทิวอิทธิวัฒน์นะครับ รายการที่จะแนะนำเครื่องดนตรีอุปกรณ์ดนตรีดีๆนะครับ ส่งตรงถึงบ้านคุณเลยครับ คุณผู้ชมต้องบอกตรงๆเลยนะว่านักดนตรีสมัยนี้อย่างเช่นมือ Bass มือ Guitar เนี่ยเขามีเอฟเฟกต์นะเพื่อสร้างความสนุกสนานในโชว์โชว์นั้น แต่นักร้องนั่นสิไม่มีเอฟเฟกต์บ้างเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะสมัยใหม่แบบนี้นักร้องของเราก็มีเอฟเฟกต์สำหรับการร้องเพลงเพื่อสร้างความโดดเด่นนะครับในโชว์โชว์นั้นให้ outstanding ออกมา ผมเลยจะมาแนะนำไอเทมใหม่นะครับ กับทางด้านของนี่เลยฮะ Zoom V3 Vocal Processor นะครับ เอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพ Input Output จากเจ้า Zoom V3 ตัวนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สิ่งแรกที่เราเห็นนะครับ นี่เลยเป็น Input ที่ใช้ตัวเคเบิลแบบ XLR ครับ ตัวนี้นะครับตัวไมค์เนี่ยใช้ได้ทั้งตัวไมค์ dynamic ที่เป็นไมค์สายนะ ที่เราเนี่ยร้องเพลงอยู่แล้ว หรือใครที่จะเสียบเข้ากับตัวคอมที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็จะมีปุ่ม phantom ตัวนี้กดไป 1 ทีก็จะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับนะครับเสียงหนักเบาก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ รวมไปถึงในช่องของ AUX in นะครับก็สามารถต่อได้นะครับเพื่อ Connect กับมือถือได้อีกด้วยครับ ส่วนในด้านของ Output นะครับนี่ 2 ช่องนี้นะครับสามารถเสียบได้นะฮะโดยใช้ตัวแจ็คนะฮะ1ส่วน4นะครับจะเป็นในระบบของสเตอริโอก็ได้ หรือจะเป็นแบบโมโนก็ได้จากลายเดียวถ้าเป็นช่อง L แบบนี้นะครับแล้วยังมีช่องข้างบนนี่ตรงนี้เห็นไหมมันจะต่อเข้ากับตัว Accessory ของทาง Zoom ได้อีกด้วยนะครับ เพื่อต่อกับขาไมค์อย่างเช่น Zoom HRM7 แบบนี้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังสามารถนี้ใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเขามีรูเสียบที่เป็น USB แบบนี้นะครับ แล้วช่องตรงนี้ตัว phone เนี่ยก็สามารถใช้นะฮะกับตัว headphone ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้นี่ปรับความเบาดังของตัวเสียงได้ และตรงนี้เลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วช่องตัวนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับอะแดปเตอร์ของเขานี่เองนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นอะแดปเตอร์ Zoom AD16 นะครับ รวมไปถึงช่อง Paddle ของเขาตัวนี้นะครับ ใครที่อยากจะใช้เนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันอย่างตัว Foot Switch ตัว Paddle อย่าง Zoom FS01 นะครับ แล้วก็ตัว Zoom ครับ FP02M นะครับ รวมไปถึงนี่เลยครับ ไปที่ไม่มีที่เสียบไฟ ไม่มีที่เสียบอะแดปเตอร์เราก็สามารถใช้ไฟนะฮะขนาด 2A 4 ก้อนใช้งานได้เลยนี่พูดถึงในตัวของ Input Output ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในช่วงหน้าฮะ ฟังก์ชันการใช้งานกับเจ้า Zoom V3 Vocal Processor ตัวนี้ มันจะเจ๋งแค่ไหนและดียังไงสำหรับนักร้อง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะผมเซตเอาไว้กับเจ้า VT Vocal Processor ตัวนี้นะครับสำหรับหลายๆคนที่อยากจะต่อมันต่อเข้าแบบไหนต่อไงบ้างอย่างผมเนี่ยต่อเข้าตัวไมค์ dynamic นะครับที่เป็นสายของตัวแจ็คตัวนี้เสียบไปเลย แล้วก็ตัว 2 เส้นนี้เนี่ยผมต่อตัวสายแจ็คนะครับเข้ากับตัวลำโพง แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยเข้ากับตัว recorder นะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ได้ยินเสียงแบบนี้อยู่มันมาเสียงจากตัว wireless นี่เองนะครับแต่ถ้าเสียงที่มันผ่านจากตัวเจ้า Zoom V3 ตัวนี้เนี่ยนะครับเสียงแบบ pure ๆเลยนะแล้วต่อเข้ากับไมค์ dynamic เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
สวัสดีครับ มันก็จะมี ความเป็นแบบออกมาจากลำโพงอ่ะจากทางตัวไมค์นะ แล้วเราสามารถปรับนี่ฮะคอมเพรสเซอร์นี่เพิ่มความดังความชัดนะครับ หรือจะใส่ delay แบบนี้เห็นไหมเริ่ม delay เห็นไหม delay แล้วนะครับ บางทีเราใส่ reverb ด้วย นะครับ มันก็จะมี ในเรื่องของมิติในการพูดมากขึ้นนะครับ
คราวนี้เรามาดูในตัวของเอฟเฟกต์บ้างดีกว่านะครับ อย่างตัวที่แบบเอามาเล่นแบบบางคนจะต้องเป็น life coach บางคนต้องสอนหนังสือนะฮะเพื่อให้เกิดความน่าสนใจในตัวของคอนเทนต์ที่คุณได้ทำเนี่ยนะฮะอย่างผมอ่ะเป็นเสียงเด็กนะชายตัวนี้กดเลยฮะ
และอย่าลืมนะ Effect Off ตัวนี้นะฮะกดออกด้วยปุ๊บ สวัสดีครับทุกคน <laughs> เห็นไหม
เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ในปุ่มของ Effect Adjust นะครับ
กดปิดแบบนี้เป็นเสียงกลับมาปกติแล้วแต่ถ้าเปิดนะฮะ Effect Off ออก
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนกำลังดูรีวิวกับเจ้า Zoom V3 Vocal Processor อยู่
เห็นไหมแบบนี้มันก็สามารถเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนได้ในสไตล์ของแต่ละคนนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น telephone มั่ง
สวัสดีครับ เห็นไหมมันก็เป็นเสียงเหมือนแบบเราคุยโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยครับเสียงปลายสายนะครับสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้จาก Effect Adjust ได้เป็นฝ่ายปลายสายเป็นฝ่ายต้นสายก็ได้นะครับตรงนี้เห็นไหมปรับเปลี่ยนตาม dynamic ของมันได้นะครับรวมไปถึงเสียง deep เสียงแบบต่ำๆทำยังไง
เสียงแบบต่ำๆทำยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูกด Deep ไปแล้วก็กด Effect
ครับ สวัสดีครับ เราคือ All Star นะฮะ
เสียงเหมือน Transformer ไหมให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
สวัสดีชาวโลกเราคือ All Star
<laughs> อันนี้มันก็สนุกดีนะในเชิงของแบบการเล่นให้มันดูมีความหลากหลายอีกหนึ่งทีนะผมอยากให้ดู beatbox
เนี่ยฮะพอ beatbox เนี่ยเวลาจะ อย่างเงี้ย
ความชัดเจนมันมีได้ดีเลย แต่คราวนี้ เราจะมาในโหมดของความจริงจังกับการร้องเพลงและเอฟเฟกต์สำหรับนักร้องนะ โหมดนี้ผมอยากจะแนะนำมากๆผมกดไปที่ Harmony นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู ปุ๊บ กดไปแล้ว แล้วผมเลือกนะฮะ นี่นะครับเอฟเฟกต์ยังไม่ทำงานนะ ผมกดเอฟเฟกต์ off ไว้อยู่ ผมเลือกที่จะใช้นะครับตัวที่เป็น low แล้วก็ high เป็นคู่ 3 และคู่ 5 นะครับเนี่ยฮะ ในคีย์อ่ะคีย์เราเลือกเลย สมมติเพลงที่ผมจะร้อง ผมร้องเพลงตัวเองเลย คีย์เพลงของผมนะฮะคือคีย์ B ครับ ผมหมุนไปที่คีย์ B แบบนี้ปุ๊บคีย์ B นะฮะถ้าผมร้องดูนะร้องกับไม่ร้องแตกต่างกันยังไง
อาจจะผมจะร้องแล้วนะ อ้าว one two three คำตอบของคำถามคือเธอเท่านั้น จะกี่สมการก็ยังลงตัว
คราวนี้เดี๋ยวผมใช้ตัวเอฟเฟกที่เป็น Harmony คู่พร้อมกัน แล้วกดแล้วมันจะเพราะขนาดไหนเรามาดูครับ
คำตอบของคำถามคือเธอเท่านั้น จะกี่สมการก็ยังลงตัว
เห็นไหมมันเพิ่มมิติเพลงออกมาได้แบบเฮ้ยจากคนที่ร้องเพลงแบบธรรมดา มันสามารถร้องออกมามีคู่ 3 คู่ 5ทำให้โชว์ของคุณเนี่ยเพราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือบางทีแบบเราเลือกที่จะเป็นอ่ะ talk box ผมเป็นยังโอมได้ไหมทุกคนสามารถเป็นยังโอมได้ฮะทุกคนนี่มันดีมาก มันสามารถปรับเสียงได้ตามปุ่มของ Effect Adjust นะเดี๋ยวผมกด Adjust ให้ดู ทำได้ดีมากๆเลยนะฮะจริงๆผมชอบมากนะบางคนเนี่ยเวลาจะร้องเพลงเราต้องรู้ในเรื่องของคีย์เพลงก่อนสำคัญมากๆเลยนะครับเวลาเราร้องได้คีย์เพลงแล้วเราก็ปรับตามโหมดตรงนี้เลยแล้วเราก็เลือกโหมดสำหรับการร้องเพลงแค่นี้เองการร้องเพลงของคุณเนี่ยนะฮะมันก็จะดู professional ขึ้นนะครับแล้วก็คุณจะสนุกกับการใช้กับเอฟเฟกตัวนี้นะฮะกับ Zoom V3 Vocal Processor นะผมเชื่อว่าใครที่เป็นนักร้องหรือสายยูทูบเบอร์ต้องรักตัวนี้ครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้นะฮะกับ Zoom V3 Vocal Processor ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่ามันวิเศษและมันเหมาะมาก ๆสำหรับสาย YouTube สายทำคอนเทนต์หรือเฉพาะคนที่อยากจะเอามาทำพอดแคสต์นะแบบนี้ก็จะมีลูกเล่นที่โดดเด่นนะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยนะครับไม่เบื่อแล้วก็ไม่จำเจกับงานเดิม ๆ อีกต่อไป ใครที่สนใจกับ Zoom V3 Vocal Processor เนี่ยคุณตรงไปได้เลยฮะที่ทางด้านของ Music Collection ทุกสาขา หรือจะดูรายละเอียดในเรื่องของราคานะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มเติมคุณเข้าไปดูกันได้ทาง Facebook ของ Music Collection นะครับ เอาล่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ทุกๆ ช่องทางโซเชียลของทาง The Guitar Mag ด้วยละกันจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของงานดนตรีนะครับ วันนี้ผมเทียวทิวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ครบทุกความต้องการของคนดนตรี The Guitar Mag Music Inspiration Magazine วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ